ข่าวว่าพ่อว่าต้องมีอุ๋งอิ๋ง
โอ้ยบอ
บ่มีบ่จ่ายเงิน
เบิดต้องมีอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจ
พ่อ
ครับต้องมี
อย่างเดียว
ปีนี้อุ๋งอิงลำซอดแจ้ง
ครับ
ออกหลายฉากเลยปีนี้
หนึ่งอุ๋งอิงนี่เป็นคนมีบุญไปใส่คนก็เฮ็ดบุญนำ
อ่า
ครับ
เป็นศิลปินซึ่งถ้าอุ๋งอิงไปนี่เจ้าอยากได้เงินซื้อรถไผเอาไปนี่ก็ได้เงินเข้าวัด
แม่
เพราะว่า
แม่
อยากได้ยังกระไรมันว่าถามพี่อุ๋งอิง
เป็นคนมีบุญหลาย แม่ไผซื้อวัดถ้ามีอุ๋งอิงนี่ว่าง่ายๆรถไผกระจ้างก็บ่ขาดทุน
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ แม่พญาสายซ่อมมาแล้วนะคะพี่น้อง ซ่อมอีหยังวะติซ่อมเรื่องเล่าของการ ท่าอีหลาน้อยเว้าตัวเลข เพราะว่าก้อนหนานี่นะคะพี่น้อง บ่ได้ซ่อมพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวเข้ามาสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาน้อย FC เพชรแสงตะวัน ABJ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ให้บอกว่าแอดเพนเองมีฉายาว่าแม่พญา นะคะหลายผู้หลายคนตั้งชื่อให้แอดเพน แอดเพนเองก็ชื่อว่าแม่พญาสายห้านะคะพี่น้อง แล้วก็แม่พญาสายเพชฌฆาตเลือดเย็นนะคะพี่น้อง สายนี้บอกว่า ถ้าจำเป็นเร่งด่วนก็สิได้ดึงออกมาใส่นะคะพี่น้อง แต่ถ้าหากว่า เดี๋ยวสิบ่เข้าใจอีกเพชฌฆาตเลือดเย็นคือหยัง ถ้าหากว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอีหลาน้อยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็น มีการไล่สดทุกเช้าเนาะพี่น้องเนาะ การไล่สดนี่เป็นเรื่องเล่าของความสดๆนะคะพี่น้องถ้าเกิดว่ามีผู้ใดเขามา พูดถึงอีหลาน้อยในทางที่ บ่ถูกบ่ต้องนะคะต้องมีการแก้ไขนะคะพี่น้อง สายเพชฌฆาตก็สิออกมาทันทีนะคะสำหรับแม่พญาสายเพชฌฆาตเพราะว่าถือว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์อุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง เป็นชาแนลนั้นนะคะพี่น้องเอาก็บ่อยากให้ได้ออกมาใส่ปานใดดอกนะคะเพราะว่าณต่อไปนี้ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆนะคะถือว่าเป็นแม่พญาสายห้ากันแล้วกัน ส่วนแม่พญาสายซ่อมนี่เด้บาดนี้ บ่ซ่อมบ่ได้ดอกพี่น้อง ก่อนหน้านี้นะคะพี่น้อง เคยได้ยินเคยได้ฟังเคยได้เห็น แต่บ่ได้ซ่อมบ่ได้สังเกต พลาดทุกงวดพี่น้องนะคะพี่น้อง ต้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง บาดนี้แอดเพนมาเสือ มาเห็นเห็นจริงเห็นจังนะคะพี่น้อง แอดเพนก็ได้ลงคลิปไปแล้วเว้าอยู่เรื่อยๆนะคะ ลงคลิปเรื่องเล่าเกี่ยวกับอีหลาน้อยมือ วันเกิดวันคล้ายวันเกิดของอีหลาน้อย อีหลาน้อยก็ได้เว้าว่า บอกพ่อพ่อแม่แม่เอฟ พ่อฮักแม่ฮักว่าบ่ต้องไปอาบน้ำดอก ถ้าไปอาบน้ำมันก็สิเปื้อนคือเก่า ลาสิพาเล่นให้ ถึงกับเละเทะเละตุ้มเปะเลยล่ะว่าซั่นทั้งๆที่ตอนนั้นฝนบ่ทันได้มีเข้าว่าจะตกมาเลย เหมือนอีหลาน้อยรู้ว่าจะมีการเละตุ้มเปะนะคะพี่น้องคำว่าเละตุ้มเปะเป็นจังไดย้อนไปเบิ่งได้นะคะพี่น้อง นั่นคือเกิดขึ้นจริงนะคะ แต่ไอ้แพนก็ยังพลาดอีกจนได้พี่น้อง สำหรับงวดที่ออก336แล้วพี่น้อง ขอไปเบิ่งได้นะคะ พี่น้อง เป็นเรื่องราวของความพลาดอย่างมหันต์นะคะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็พลาดอยู่แล้วพี่น้องพลาดอยู่เป็นประจำนะคะพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อก็บ่ได้ยินหรือได้ยินอยู่ก็บ่ใส่ใจนะคะ คราวนี้บอกว่าใส่ใจนะคะพี่น้อง พอใส่ใจก็รู้สึกว่าจะพลาดไปอีกหนึ่งงวดนะคะพี่น้อง ได้ยินแล้วแต่ว่า ไปออกต่างประเทศ พอเอามาซื้อ หวยไทยนะคะ พี่น้องซื้อลอตเตอรี่หวยไทย สุยพี่น้องสุยนะคะพี่น้อง อีหลาน้อยก็เว้าแนวเดียวกันนะคะ ก็คือเว้าประมาณว่าถ้าพ่อกานต์ชัยถูกหวยแล้วพ่อกานต์ชัยสิให้อีหลาสิเอาเท่าใดอีหลาน้อยบอกว่า42ล้าน นะคะเว้าแนวเดียวกันกับงวด36ล้านนะคะ พี่น้องย้อนไปเบิ่งได้นะคะ ส่วนงวดที่บอกว่า42ล้านมาออก41สักประมาณนั้นนะคะ พี่น้องคืองวดบางหนึ่งหันนะคะ บาดนี้งวดนี้พี่น้องลำดับให้ฟังเลย ทุกขั้นทุกตอนนะคะ พี่น้อง มีอยู่ทั้งหมด4คลิปแล้วพี่น้อง5คลิปกับมือนี่ละนะคะ พี่น้อง บาดนี้แอดแพนเองก็สิรวบรวมให้เบิ่งนะคะ พี่น้องในคลิปนี้นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ พี่น้อง ให้เบิ่งจนครบเลยพี่น้อง5คลิปรวดนะคะ พี่น้องจัดไปนะคะ ซึ่งต้นคลิปนะคะ พี่น้องมีFC เพิ่นมาจ้างงาน เพิ่นบอกว่าอีหลาน้อยนะเป็นคนมีบุญมาเกิด คันบอกว่าอีหลาน้อยมาทำการแสดง เพิ่นบอกว่าถ้าอีหลาน้อยบ่ไปบ่จ่าย ถ้าอีหลาน้อยมาทำการแสดงนะคะ พี่น้องทางวัดทางว่าอยากได้อีหยังก็ได้เบิดบ่ว่าอยากเป็นซื้อรถเข้าวัดบ่ว่าอยากจะเป็นสร้างศาลาสร้างนั่นสร้างนี่กะสิพ่อมีเงินเหลือจากการจ้างหมอลำได้ไปสร้างไปแปลงเพิ่นว่านะคะ นี่คือคำว่าอีหลาน้อยเป็นคนมีบุญมาเกิดประมาณนั้นที่เพิ่นได้เว้าไว้ ฉะนั้นแล้วคลิปที่ไอ้เพ่นใช้เบิ่งต่อไปนี้คือคลิปที่หลาน้อยได้เว้าถึงตัวเลขนะคะ ได้เว้าถึงแบบใดยังไงกะใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องไอ้เพ่นมีคลิปให้เบิ่งทั้งหมด5คลิปเลยพี่น้องเชิญติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อหากว่าท่านใดเข้ามารับชมแล้ว แสดงความคิดเห็นร่วมกันได้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นำเด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปเด้อพี่น้องถ่ายคลิปอีหลีพี่น้องอีหลาน้อยก็พอได้ฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะ พี่น้องขอบคุณสุภูสุคนพี่น้องเฮงๆปังๆเด้อมือนี้นะคะ พี่น้องเชิญติดตามรับชมค่ะ
ที่ว่าคือโหด
ขึ้นหรือลง
ลง
ลงบ่
ปกติมันสิอยู่48
อ๋อมันก็ออกกำลังกายดี
อีก2ขีดสู้
เอาลง2ขีด
เอาลงอีก2ขีดแล้วก็สิเหลือ44ตัว
บ่แม่นตอนนั้นมันจักกิโล48บ่
48
ตอนนี้46มันบ่แม่น2ขีด2โล2ขีดมันก็จุดมันตัว
ให้มันได้43กิโลก็พอ
2ขีดกับจุดมันตัวตัวนี้มัน
43กิโลบ่เดี๋ยวเฮาไป ลุยงานน้ำหนักก็สิลงอีกคือเก่าแล้วพ่อ สวีดัสสวัสดีจ้า สวัสดี8 สวัสดี800ท่านยอด800 FC ชลบุรีจ้าน้องอุ๋งอิ๋งสวัสดีจ้าระยองตก4 โมงคือกันฮอดกันบ่น้อจ้า วันไหนสิมีแต่พ่อแม่ FC เขามาเบิ่งหลานครบ800บ่น้อ แซ่แล้วจ้า และน้องยีหล่า เอาฮะอะไรอันนี้มันเลข17หรือเลข11 11
อีกหนึ่ง
เดี๋ยวไปนั่งในบัตร
ประกาศเลย
ตอนนั้นมา11โมง42พอแห้งแล้ว
42โมงแล้ว12โมงพ่อโจ42โมงแล้วเด้อจ้า2โมงแล้วพ่อโจมันมา
อย่าบอกแม่ด้วยว่าเขาเอาไห่ตัวจริง
อย่าบอก
บอกแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปไปเลย
น่ะ
พอแล้วพร้อมเป็นสีม่วงก่อน
หนักหาเรื่องพอมันก็ได้
เชิญครับ มาครับ
เลือกเอาแต่สีม่วงพอแล้วพอแล้ว3 เม็ดพอแล้วทำไมไม่ใช่เป็น4 เม็ดแล้วเนี่ย
อ๋อแม่ไม่กินเยอะโอเค
เรียบร้อย ใช่ถ่ายคลิปไปแล้ว
ตัดออก
ตัดออกก่อน
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นละค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้นะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แม่ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ